เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ต้นไม้มีหลายชนิดนะคะ ไม้ยืนต้นไม้ล้มลุก ไม้พืชพันธุ์ต่างๆ รวมทั้งไม้เลื้อยอย่างที่เห็น วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะบอกเล่าเรื่องราวของไม้เลื้อยชนิดหนึ่ง ชื่อเป็นเอกลักษณ์มาก ชื่อต้นตดหมาค่ะ กลิ่นล่ะคะ สมชื่อมากเลย แต่ว่าถึงจะเหม็นแค่ไหนก็มีประโยชน์ เข้ามาทำขนมไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ต้นไม้กลิ่นรุนแรงทำขนมแล้วรสชาติจะเป็นยังไง หน้าตาของขนมตดหมาจะเป็นอย่างไร อีกสักครู่ติดตามค่ะ
มันก็หอมดีแหละ
ใบตดหมานี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แต่บางคนที่ไม่เคยดมก็อาจจะคิดว่ามันเหม็น แต่ที่แท้แล้วมันก็หอมค่ะ
หยอดตรงสากเลย
สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันนี้เด็กๆบ้านเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษมาขุดต้นตดหมาริมรั้วใกล้บ้านจะเอาไปทำขนมค่ะ
ป้าไปหาป้าแล้วเด้อ
ไปทางขาป้าแล้ว
จ้ะ <laughs> รากเยอะเลยทีนี้
น้องอิมเด็กหญิงพนิดาบุญดก
เกิดแล้วทีนี้
ตามคุณแม่มาขุดหารากต้นตดหมา และชวนน้องปอนเด็กหญิงสุพรรณิกาอ่อนเงินเพื่อนบ้านมาด้วยกันจะได้ช่วยกันขุดค่ะ
ตอนนี้มาขุดตดหมาเพื่อเอาไปทำขนมนะคะรากตดหมานี้ มันยาวค่ะมันเลื้อยไปทั่วเขาก็เลยต้องขุดตามไปเรื่อยๆบางครั้งก็ขึ้นบนบางครั้งก็ลงดิน
แต่ขุดตามไม่สุดง่ายหรอกขุดตามไปเรื่อยๆ
ต้นตดหมามีรากยาวชัยชอนไปทั่วเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าทำไมมันถึงชื่อต้นตดหมาคะ
คิดว่ากลิ่นมันเหมือนตดหมาอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่มันก็หอมค่ะ แต่บางคนที่เขาไม่เคยดมเขาก็อาจจะว่าเหม็นอะไรอย่างงี้ค่ะ เอาไปทำขนมตดหมาที่ภาษาเขมรเขาเรียกว่าปังโฮมค่ะ แล้วก็ขนมข้าวเกรียบหูช้างค่ะ เขาเรียกว่าระเจกตำไรค่ะ ตดหมาภาษาเขมรเขาเรียกว่าเวอร์ปังโฮมค่ะ เวอร์แปลว่าเถา ปังโฮมแปลว่าตดหมา รวมกันเป็นเวอร์ปังโฮมค่ะ แปลว่าเถาตดหมาค่ะ
ไหนล่ะหักไปตรงไหนแล้ว
คนที่บ้านเมืองหลวงพูดภาษาเขมรกันค่ะเด็กๆที่นี่ก็เลยพูดได้สองภาษาคือภาษาไทยและภาษาเขมรค่ะ วานประโฮมหรือเถาตดหมาบางคนก็เรียกกระพังโหมเป็นไม้เลื้อยมีรากสะสมอาหารอยู่ใต้ดิน ลำต้นและใบจะเลื้อยเกาะไปตามต้นไม้ต่างๆ เอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่ที่กลิ่นค่ะ ถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครไปถูกใบหรือต้นเข้าแล้วก็จะส่งกลิ่นเหม็นคล้ายตด เหม็นทุกส่วนเลยค่ะ ตั้งแต่ใบดอกผลรวมทั้งราก
มันก็หอมดีแหละ
เพิ่งขุดออกมาใหม่ๆ
มองเผินๆตดหมาก็เหมือนวัชพืชทั่วไปแต่มีประโยชน์มากค่ะเพราะสรรพคุณตามตำราแพทย์พื้นบ้านก็คือเป็นยาอายุวัฒนะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาไขข้ออักเสบล้างพิษต่างๆในร่างกายและอีกหลายโรคเลยทีเดียวสรุปว่ากินแล้วดีต่อร่างกายถ้าใครไม่ชินก็ต้องทนกลิ่นสักหน่อยแต่คนกินเป็นเขาก็จะบอกว่าอร่อยดีมีเอกลักษณ์ค่ะ
นี่อ้วนกว่าเขาต้นมันอ้วน
อย่ายังไง
ก็หอมดีค่ะ
ใบตดหมานี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะแต่บางคนที่ไม่เคยดมก็อาจจะคิดว่ามันเหม็นแต่ที่แท้แล้วมันก็หอม
ลองมองไปในปลาเออ
เป็นไงปอนก็มันก็กลิ่นมันจะฉุนแรงๆบางทีก็เหม็นบางทีก็หอมมันจะฉุน ถ้าเป็นใบ
น้องอีฟน้องสาวของอิมขอพิสูจน์บ้างค่ะ
เหม็นจังเลย
หอมหรือเหม็นขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนค่ะ
เข้าไปข้างในอีกเหรอ
ข้างในอีกอันนี้ก็ไปข้างในอีก
รากของต้นตดหมาเป็นแหล่งสะสมอาหารต้นไหนอายุเยอะก็จะมีรากใหญ่สะสมอาหารไว้เยอะค่ะภายในรากเป็นสีขาวมีส่วนประกอบที่เป็นแป้งน้ำตาลและโปรตีนส่วนนี้เองที่นำไปเป็นส่วนประกอบของการทำขนมแต่ของดีก็ต้องขุดยากหน่อยละค่ะ
รากบางครั้งถ้าเราขุดไปบางรากก็จะอยู่ลึกบางรากก็จะอยู่ตื้นแล้วเราขุดไปตอนแรกเป็นรากเล็กๆขุดไปเรื่อยๆอาจจะเป็นรากใหญ่ก็ได้ค่ะ ถ้ายิ่งลึกยิ่งมีรากใหญ่เยอะมากเลยค่ะรากก็จะเลี้ยวไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่เหรอ
ที่บ้านเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้กินต้นตดหมาเฉพาะในช่วงต้นปีเท่านั้นนะคะ
ดูเดือน3เดือน4นี่ค่ะแล้วว่ามันแก้แบบเอามากินช่วงเดือนนี้แก้ไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป ผีร้ายอะไรอย่างนี้ค่ะตามโบราณเขาบอก ก็เลยเขาต้องทำช่วงเดือน3เดือน4ค่ะกินช่วงนี้ค่ะ
ได้รากต้นตดหมาเยอะแยะเลยค่ะเมื่อได้พอแล้วก็ต้องช่วยกันกลบดินด้วยนะคะสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่ารากที่เหลือจะได้งอกงามขึ้นมาอีก 2-3 ปีโน่นละค่ะถึงจะมาขุดต้นนี้ได้อีกครั้ง อันดับแรกต้องช่วยกันขูดเปลือกออกก่อนค่ะ
ไหน
เปลือกก็กลิ่นมันจะหอมกว่า ที่มันมีเปลือกอยู่เพราะว่าเปลือกนี้มันจะไปปิดกลิ่น อันขูดแล้วก็จะเป็นสีขาวส่วนอันยังไม่ขูดมันจะเป็นสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลค่ะ
เวลาที่เราขุดตดหมาเสร็จแล้ว เราก็เอาไปปาดเป็นชิ้นบางๆเล็กๆเป็นกลมๆ พอปาดเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดถ้าตดหมาแห้งแล้วก็ เอาไปต้มน้ำ ต้มน้ำแล้วเราก็จะได้น้ำตดหมาเอามาทำขนม
น้ำตดหมาต้มนี้จะนำไปเป็นส่วนผสมของข้าวเกรียบหูช้างค่ะ
นอนสบายเลย
ขนมข้าวเกรียบหูช้างหรือข้าวเกรียบว่าวทำจากข้าวเหนียวนึ่งสุกเอามาตำตอนยังร้อนๆอยู่แล้วเติมน้ำตดหมาลงไปเรื่อยๆงานนี้ต้องอาศัยความสามัคคีต้องช่วยกันตำจนกว่าเม็ดข้าวเหนียวจะแหลกเป็นเนื้อเดียวกัน
อย่าตรงสากเลย
ใส่น้ำตดหมาที่ต้มผสมกับน้ำตาลปี๊บลงไป น้ำตดหมาจะช่วยให้เนื้อข้าวเกรียบพองฟูเมื่อนำไปปิ้ง
ข้าวเหนียวนี้ก็กำลังจะได้ที่แล้วค่ะแต่ก็ตำไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ มาค่ะ
พอขึ้นมาตามต่อข้างล่างอีก
ลองดมดู
ไม่ต้องเอาไม่ต้องหยอด
ไข่กับน้ำมันพืชทารอจะเอาแป้งมาใส่ค่ะถ้าเราไม่ทามันก็จะติดจาน
ให้ปอนมีน้ำมันไหมมือ
มีค่ะ
ต้องเตรียมการอีกหลายขั้นตอนกว่าจะเสร็จค่ะ ส่วนขนมชื่อน่ารักขนมตดหมาหน้าตาจะเป็นอย่างไรอีกสักครู่ค่ะ
ว่ามันจะไปได้ไหม
พอเราย่างเสร็จแล้วนะคะแล้วเราออกมากินเราจะได้กลิ่นหอมค่ะ
มันดีค่ะ
มันน่าอร่อย อร่อย
สนับสนุนโดย วีโก้ยอดรถกระบะคุณภาพอันดับหนึ่งของคนไทย
ทำตามใจชอบเลยรูปอะไรก็เอา
ขนมที่ตำเสร็จแล้ว
จะลง
ต้องนำมารีดเป็นแผ่นบางๆก่อนค่ะ
ว่ามันจะไปได้ไหม ทำอันนี้เสร็จก็เตรียมจะเอาไปตากค่ะตาก พอให้มันเย็นๆก็ เสร็จแล้วก็รอแค่การ ปิ้งนี่ค่ะก็ต้องตากบนเสื่อค่ะถ้าตากบนเสื่อมันจะเป็นลายสวยๆอย่างนี้ค่ะ มันเป็นลายของมันตากบนเสื่อมันจะไม่ติดค่ะถ้าตากที่อื่นมันอาจจะติดอะไรเงี้ยค่ะ มีสองแบบคือแบบหนึ่งแบบใส่น้ำตาลอีกแบบหนึ่งก็ไม่ใส่น้ำตาลแต่จะใส่เกลือให้พอมันออกเค็มๆหน่อยค่ะแบบใส่น้ำตาลก็จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บผสมกับน้ำตดหมาแล้วก็เวลาตำก็ ค่อยหยอดลงไปหยอดลงไปค่ะ อันแรกว่ามันจะไปได้ไหม
ถ้าข้าวเกรียบแห้งเอาไปปิ้งก็กินได้แล้วล่ะค่ะ
อิ่มค้างคาวนะ
แม่น้องอิมกำลังเตรียมส่วนผสมของขนมตดหมาค่ะ อันนี้คือน้ำตดหมา น้ำรากตดหมาแห้งมาตำให้ละเอียดแล้วแช่น้ำไว้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ส่วนผสมก็มีเกลือ น้ำตาลปี๊บมะพร้าว แล้วก็แป้ง แล้วก็น้ำตดหมาค่ะมีอยู่5อย่างค่ะ
พอแล้วยังแม่
พอแล้วจ้ะ
ขนมตดหมาส่วนผสมหน้าตาและวิธีห่อคล้ายๆขนมจากแตกต่างตรงที่ผสมน้ำตดหมาลงไปค่ะ
ตอนนี้หนูกำลังห่อขนมตดหมานะคะโดยการเอาใบตองมาห่อแล้วก็เอาไม้กลัดค่ะพอเราห่อเสร็จแล้วเราก็เอาไปปิ้ง ในเตาที่มีไฟอ่อนๆไม่ไฟแรงถ้าไฟแรงอาจจะทำให้ไหม้ได้ค่ะ แล้วพอปิ้งเสร็จแล้วเราก็เอาออกมารับประทานได้ค่ะอร่อยหอมนอกจากเรากินธรรมดาแล้วเราถ้าอยากให้อร่อยมากกว่าปกติก็กินหลายๆคนค่ะถึงจะอร่อย ในการเอาไปแบ่งเพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องหรือไม่ก็เอาไปฝากคุณครูที่สอนเราค่ะ
เมื่อเริ่มปิ้งขนมตดหมา ของขนมก็จะ ทั่ว และไล่สิ่งชั่วร้ายโรคภัยต่างๆไม่ให้เข้ามากล้ำกลายคนในหมู่บ้านค่ะ
พอเราย่างเสร็จแล้วนะคะแล้วเราเอาออกมากินแล้วจะได้กลิ่นหอมค่ะ
หอมค่ะ ถ้าจะทานตดหมาให้อร่อยต้องทานร้อนๆเลยค่ะ
หอมค่ะหอมกลิ่นตดหมาออกมาใบตองเลยค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าเราจะมาปิ้งตด อยากชวนมาชิมมาดม นี่คือขนมตด แบ่งมาแบ่งกันหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยมาแบ่งกันหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยมาแบ่งกันหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย ขนมชื่อตด
กินได้ไหมเนี่ย
อย่ารังเกียจไป กินแล้วขจัดโรคภัย
โอ้ยร้อน
ไล่สิ่งชั่วร้ายให้หายหมด ตดหมาตดแมวตดแล้วก็แจวตูดหนีแต่ต้นตดนี้มีรากไว้ให้ทำขนมตด ชีวิตวุ่นวายมากมายอย่าเพิ่งเบื่อหนีเปลี่ยนร้ายกลับดีเหมือนวิธีที่ทำขนม
นะอันไหนครับ
ไว้นานมันเหนียวแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากต้นตดหมาที่แสนเหม็นจะกลายเป็นขนมที่แสนอร่อยไปได้การทำขนมแบ่งกันกินนอกจากจะได้กินสมุนไพรอย่างต้นตดหมาแล้วยังเป็นอุบายของคนโบราณให้ลูกหลานรักสามัคคีและแบ่งปันกันด้วยค่ะ
ตอนนี้ที่หนูถืออยู่ในมือนี่ก็คือตดหมานะคะ ซึ่งหนูได้ไปขุดเมื่อเช้าค่ะ แล้วก็นำมาทำขนมได้2อย่างด้วยกันก็คือ นี่ขนมที่หนูถืออยู่ในมือนี่ก็คือขนมตดหมานะคะ ภาษาเขมรเรียกว่าปังโฮมค่ะ ส่วนขนมนี้ก็คือ ข้าวเกรียบหูช้างค่ะ ภาษาเขมรเรียกว่า บายระเจียกตำไรค่ะ ตดหมานี่นะคะ คือคุณค่าคือ ใช้รักษาโรคแล้วก็ ใช้กินได้ค่ะ ใช้ไปทำขนมได้มากมายค่ะ
คนแก่เขาบอกว่ากินแล้ว ทำให้อายุยืนค่ะคุณค่าคือเป็นยารักษาโรคได้ แล้วก็ เป็นความเชื่อของคนคือ ไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปทำขนมแล้วแบ่งกันก็ทำให้เรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันค่ะ
ถึงแม้ตดหมานี้จะมีกลิ่นเหม็นแต่ก็ใช้ เป็นยารักษาโรคแล้วก็ใช้ไปทำขนมได้ค่ะ
เราก็ได้รู้จักกับต้นตดหมาทั้งสรรพคุณ กลิ่น รสชาติ พอมาเป็นขนมกลับอร่อยซะอีกนะคะ ไม้เลื้อยแบบตดหมาก็คล้ายๆกับอัญชันนี่แหละค่ะ ดอกมันเป็นสมุนไพรนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายหลายอย่าง ถ้าเรารู้จักต้นไม้เรียนรู้ทั้งคุณค่าส่วนดีส่วนเสีย เราก็จะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เวลาเราเรียนรู้เรื่องธรรมชาติก็เช่นกัน ถ้าเราเข้าใจเราก็จะอยู่ร่วม แล้วก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติรอบๆตัวได้อีกหลายอย่างเลยทีเดียว แล้วพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ